สวัสดีค่ะผู้ชมทุกคนสวัสดีค่ะผมชอบเด็กติ่งโคเรียกินแล้วค่ะ เย้ก็วันนี้นะคะเราก็จะไปตามหาเอ่อขนมชิ้นหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นไม่ใช่ขนมหรอกเป็นไอติม ไอศครีมนั่นแหละ เป็นไอศครีมแครกเกอร์ของ บี ที เอส นะคะ ที่เป็นตัวการ์ตูน บี ที เอส อะ TinyTan อะไรสักอย่างนี่แหละนะ ก็เราจะไปตามหากันนะคะ ตอนนี้มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะจ๊ะ ไปดูกันเลยดีกว่า เซเว่นที่แรกของเรานะคะ เราจะเข้าไปกันเลย ไม่มีอุ้ย ใช่ปะเนี่ย
ไหน
ใช่ไหมทุกคน นี่นี่นี่ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวนะ อันนี้ไว้ดิ ดันไว้ เจอแล้วทุกคนเซเว่นแรกก็เจอเลย
มีสอง มีสองอัน มีสองแบบอันแบบเหรียญด้วย
เอาไหน เขาบอกว่าถ้าเป็นจีมินต้องเป็นรสวานิลา เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ อยากได้เป็นวานิลา ไม่มีวานิลานะคะ ก็จะเป็นจองกุ๊กแทน เอาจองกุ๊กมาแทนนะ เป็นรสช็อกโกแลตนะ โอเค นี่นะคะ ราคา ไปกันเถอะ ได้มาแล้ว โอเค เราไปเปิดดูกันดีกว่าจะมาแกะกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็รีวิวในรถเลยนะ เดี๋ยวมันจะละลายไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 แกะยังไงอะ นี่ค่ะ แพ็กเกจดีมากเลยดู นี่ค่ะ ใส่กล่องมาอย่างดี นี่ อ้าว อาร์ เอ็ม เหรอ เป็นช็อกโกแลตเป็น อาร์ เอ็ม นะคะ ไม่มีจีมิน อูแง่ โอเคค่ะ เรามาเปิดกันดีกว่า มันจะหกคอมเมนต์ไหมอะ เปิดยังไงอะ โอเคค่ะ เปิดได้แล้วนะ ก็จะมาลองชิมกันดีกว่านะคะ นี่ น่ารักมากอะมา white chocolate อุ้ยอุ้ยข้างนอกเป็น white choc นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็เป็น white choc แล้วข้างในก็จะเป็นรส ไอศครีมที่ เราเลือกมานะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็ต้องแค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวขอไปกินก่อนเนาะ ก็วันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย